สวัสดีครับ ทุกๆคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่องคนมีดวง ในวันนี้ สำหรับวันนี้ก็นำแนวทางการคำนวณตัวเลข ของสลากกินแบ่งรัฐบาล ในสูตรหลัก หน่วยล่าง ซึ่งเป็นการคำนวณตัวเลข หลักหน่วยล่างในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็น สูตรที่ได้คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงนั้นก็ เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็ ทำตามสูตรการคำนวณซึ่ง ก็ มีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับสูตรต่างๆแต่ก็ นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้ได้รับชม นะครับเพื่อเป็นแนวทางต่อไป สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็มีดังต่อไปนี้นะครับ สิบหก มีนาคม หกสาม ออก ห้าศูนย์สาม สี่สี่หก สองตัวล่างออก เจ็ดเจ็ด สิบหก พฤษภาคม หกสาม ออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองตัวล่างออก สองสอง หนึ่ง มิถุนายน หกสาม ออก แปดสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ด สองตัวล่างออก สองสี่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ออก ห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ด สองตัวล่างออก หกสี่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม ออก สามสี่เจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออก แปดสาม และในวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม นี้ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ นำ แนวทางการคำนวณตัวเลขมาไว้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมและคิดไป ด้วย นะครับว่าตัวเลขมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ สำหรับสูตรต่างๆนั้น ก็ คิดค้นขึ้นมาเพื่อ เป็นแนวทาง นะครับในการนำไปลุ้นรางวัล ของสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ก็จะมาเริ่ม คำนวณใน งวดแรกนะครับตามหลักสถิติ ตรงนี้ก็จะใช้หลัก พันหลักร้อยและหลักสิบล่างนะครับ ในการนำมาตั้งในตำแหน่งต่างๆนะครับ ตรงนี้หลักพันบวกหลักร้อยนะครับสามบวกสี่ ก็เท่ากับเจ็ดนะครับ นำผลลัพธ์ที่ได้ ไปคูณด้วยหลักสิบล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดคูณเจ็ด เท่ากับสี่สิบเก้านะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็น ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ กำหนดให้เป็นหลักหน่วยล่าง ตามสูตรนี้นะครับ ก็จะได้หลักหน่วยล่างคือเลขเก้าเลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขสองนะครับคือหลักหน่วยล่างของ ช่อง YouTube คนมีดวงตามสูตรนี้ ซึ่งในวันที่สิบหก พฤษภาคมหกสามออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวล่างออกสอง สอง ก็มาตาม ผลการคำนวณนะครับ คือมาเลขสอง ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างตามสูตรนะครับ สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็สามารถ เช็คผลการบวก การคำนวณได้นะครับว่าตัวเลขถูกต้องตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับแนวทางก็ เป็น สูตรที่ได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อนำไปลุ้นรางวัลต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ เข้าไปแล้วนะครับก็นำผลรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างในงวดที่ผ่านมานำไปตั้ง เพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยล่าง ตรงนี้หลักพันคือหนึ่ง หลักร้อย คือศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งจากนั้นนำผลลัพธ์คือหนึ่ง ไปคูณด้วยหลักสิบล่างคือเลขสองนะครับหนึ่งคูณสองก็เท่ากับ สองจากนั้นนับเพิ่มเป็นสาม สี่ ห้า ก็จะได้หลักหน่วยล่างคือเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้านะครับ ซึ่งในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามออก แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สองตัวล่างออกสอง สี่นะครับ ซึ่งเลขสี่ก็มาเข้าตามสูตรนี้นะครับคือ หลักหน่วยล่าง ท่านผู้ชมก็ถ้าชื่นชอบก็ที่ยังไม่เคยกดติดตาม ช่อง YouTube คนมีดวงก็กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืม กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเรา จะได้นำมาลง เป็นคลิปวิดีโอในสูตรต่างๆนะครับ สำหรับแนวทางก็ ส่วนมากก็จะเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเพื่อดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ตรงนี้ก็นำผลรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างมาตั้งเหมือนเดิมนะครับก็ใช้หลักพัน และหลักร้อยบนนะครับบวกกันก่อนนะครับ หนึ่งบวกห้าก็เท่ากับหกนะครับ หลักพันคือหนึ่งหลักร้อยบนคือห้านะครับหนึ่งบวกห้าก็เท่ากับหก จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกคือเลขหกไปคูณ ด้วยหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างก็คือเลขสองก็จะเป็น หกคูณสอง เท่ากับสิบสองนะครับ หก สอง สิบสองจากนั้นนับเพิ่มเป็นสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใช้เลขที่อยู่ด้านหลังคือสอง สาม สี่ ห้ากำหนดให้เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งในวันที่สิบหกมิถุนายนหกสามออก ห้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สองตัวล่างออกหกสี่ และเลขสี่ก็มาเข้าหลักหน่วยล่างตามสูตรนี้อีกครั้งนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ง่ายๆนะครับทุกคนก็สามารถ คิดตามได้นะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทางช่องของเราก็ บวกตัวเลขตาม หลักสถิตินะครับซึ่งตัวเลขก็มาตามผลการคำนวณทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับคือ รางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมาและสองตัวล่างในงวดที่ผ่านมา กำหนดเอาตรง หลักพันและหลักร้อยบวกกันนะครับ ตรงนี้หลักพันคือหกหลักร้อยบนคือเก้านะครับหกบวกเก้าก็เท่ากับสิบห้า ได้สิบห้าแล้วก็ไปคูณด้วยหลักสิบล่างนะครับคือเลขหก สิบห้าคูณหกก็เท่ากับเก้าสิบนะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังกำหนดให้เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ก็หลักหน่วยล่างก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ซึ่งในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามออก สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สาม และเลขสามก็มาเข้า หลักหน่วยล่างตามสูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตร การคำนวณ และดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทาง ตัวเลขก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับแต่ว่าก็ทำตามสูตร เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าตัวเลขนั้นได้มาอย่างไรนะครับ สำหรับในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามที่จะถึงนี้ ก็นำผลตัวเลขในงวดก่อนนะครับคือสาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างแปด สามนะครับนำมาตั้ง หลักพันคือเลขเจ็ด หลักร้อยบนคือเลขสองนะครับ ก็นำสองตัวเลขมาบวกกันนะครับก็จะเป็นเจ็ดบวกสองก็เท่ากับเก้านะครับ จากนั้นนำเลขเก้าไปคูณด้วยหลักสิบล่างคือเลขแปดนะครับ ก็จะเป็นเก้า แปด เจ็ดสิบสองนะครับ จากจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะครับ หลักหน่วยล่างที่ทำได้ของช่องคนมีดวงคือสอง สาม สี่ ห้านะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสาม และทางช่องของเราก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาเลขห้านะครับสำหรับหลักหน่วยล่าง ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ และในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม YouTube ช่องช่องคนมีดวงในวันนี้นะครับ ทางช่องของเราก็คำนวณตัวเลข ตามหลักสถิติ ก็เป็นการบรรยายใส่เสียง บันทึก ทีหลังนะครับก็พิมพ์ตัวเลข แล้วก็ มาอัดวิดีโอ ย้อนหลังนะครับสำหรับวันนี้ การคำนวณเพื่อหาหลักหน่วยล่างคงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกๆคน